สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 177 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 7 เดือนมีนาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ1ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ แล้วก็วันนี้มีรายการพิเศษ 2 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ ปี 2481 นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ หลวงปู่ฟั่นนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ รายการที่ 3 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ด้านหลังเป็นพัดนะคะ ปี 2518 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ ด้านหลังจะเป็นเครื่องบริขารนะคะ รายการที่ 5 หลวงปู่มั่นค่ะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ มีต่อโค้ดตรงนี้นะคะพี่ๆ ปี 2521 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นพระรอดนะคะ ต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ โทษทีค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ 11 เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ พระปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลักค่ะ ต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ 12 เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ 13 เป็นพระซุ้มกอนะคะ ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ 14 เป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตาค่ะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ 15 เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ปี 2523 ค่ะพี่ๆค่ะ กรมหลวงชุมพรรายการที่ 15 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ 16 เป็นสมเด็จเก่าค่ะ 17เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ค่ะภาพถ่ายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ300 บาทเช่นกันค่ะ ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีรายการที่18จ้ะ ต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นสมเด็จไพ่ตองนะคะ จ้ะต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นหลวงพ่อเคลือบนะคะ มาในเลี่ยมมาในกล่องแบบนี้เลยนะคะ ปี2539ค่ะ หลวงพ่อเคลือบนะคะ ด้านล่างมีต่อโค้ดนะคะ วัดหนองกระดีนะคะหลวงพ่อเคลือบรายการที่20ค่ะ ต่อไปรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษหลวงปู่ไข่ค่ะ ปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ รายการพิเศษ1ค่ะ500 บาทค่ะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการพิเศษ2ค่ะ พิเศษ2เป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะรายการที่2ค่ะพี่ค่ะ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ปี 2517 ค่ะ 500 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆค่ะ ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะ แล้วก็รายการพิเศษ 2 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ หรือชอบรายการไหนสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะ พี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ